หมักหมูสามชั้นจะทำพะโล้จ้า เอาหมูสามชั้นออกมาจากฟรีซพี่น้อง เอาไปเวฟ 5 นาที เวฟนานไปหน่อย หมูข่อยเกือบสุก <laughs> หมักผงพะโล้ด้วยกระเทียมแล้วก็รากผักชี เวฟนานไปหน่อยหมูเกือบสุก มันไม่แดงนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะสุกแล้ว กินของแช่ค่ะ ไม่ได้กินหมูสด <laughs> น้ำมันยั่วๆ ดูดิ กำลังต้มไข่อยู่จ้า วันนี้จะอะไรเนี่ย ไข่เจ็ดลูก ไข่เจ็ดลูก ตั้งหม้อ ตั้งหม้อใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน เราก็จะเอาหมูลงไปรวนให้มันหอม เปิดไฟเบาสักหน่อย หม้อหมุน รวนให้มันหอมสักหน่อย หอมแล้วจ้ะ แล้วหมูของเรามันก็เริ่มสิอันนี้แล้วนะคะ ก็สุกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เราก็จะใส่น้ำ ปรุงรสจ้ะ ซีอิ๊วหวานนะจ๊ะ นี่ ใส่ลงไป เพิ่มสีสัน เพิ่มความหวาน ฝาเขียวหน่อยนึง แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะทุกคน ใส่เยอะๆ เราก็จะตุ๋นเขาแบบนี้นะคะ ให้เขาตุ๋นจัก 10-20 นาทีก่อนพี่น้อง แล้วค่อยมาชิมรสเนาะค่ะเนาะ ขาดอะไรเราก็เติมไป แกงพะโล้นี่จะหวานจักหน่อย ใส่ไข่ลงไปจ้าทุกคน โอ้โห ดูไข่หนิงสิ ไข่ใหม่เกิน แกะยากมากเลยค่ะทุกคน ไข่ไม่สวย ลงไปต้มตุ๋นต่อเลยจ้า ตักอันนี้ออกสักหน่อยสักนิดนะคะ ฟองมัน โอ้ย แต่แซ่บป่ะพี่น้อง สุกแล้วแกงพะโล้ของเรา ไข่ก็จะขี้ฮ้ายจักหน่อยจักนิดเด้อพี่น้อง ไข่มันเป็นไข่ใหม่มันแกะยาก แกงพะโล้ร้อนๆ จ้า